ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปเก็บเห็ดป่านะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามอยู่นะครับ อ่าเป็นการเก็บเห็ดไข่นะครับพี่น้อง นี่เนาะ เห็ดไข่เฮาได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ จากผู้เชี่ยวชาญของเฮานะครับในการเก็บเห็ด นะครับพี่น้องนี่เห็ดไข่ นะครับเนาะ อ่าวิธีการก็คือเฮาเปิดเปิดเปิดนะครับเฮาอย่าไปเคลียร์นะครับ แต่เคลียร์เดี๋ยวเชื้อเห็ดมัน มันสิตายนะครับมันสิบ่เดินนะครับเฮาก็เอาอ่าเสียมหรือมีดก็ได้ครับ แคะนะครับเนาะ อ่านี่ก็ประมาณนี้แหละครับ เห็ดชนิดนี้นะครับมันจะเกิดเป็นหมู่นะครับเนาะ นะครับเฮาก็ได้ประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวหาต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อ่าสิขึ้นอยู่แถวนี้แหละครับมันขึ้นเป็นหมู่เป็นกลุ่ม นี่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 ครับนี่ นี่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  นี่ครับขึ้นอยู่คอนไม้ครับ
นี่แหละมันก็ขึ้นลงซะละ
ครับครับขึ้นอยู่คอนไม้ครับพี่น้อง
น้อยมันก็ เห็ดมีแต่เห็ดไข่
นี่นี่นี่ครับโอ้เคลียร์อันเห็ดน่ะมันแล้ว
นี่นี่นี่เขี่ยมันนี่นี่
ครับ นี่แหละครับเชื้อมันสีเดินจังซี่เด้อครับ
นี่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 
อืม
นี่นี่
ครับ เอาละครับ เห็ดพวกนี้มันจะขึ้นเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะครับพี่น้อง ครับเราก็เปิดหานะครับ คันเคลียร์เดี๋ยวเชื้อเห็ดมัน ตายนะครับมันจะบ่เดิน นะครับ ครับขึ้นเป็นหมู่ขึ้นเป็นกลุ่มนะครับ ครับพี่น้อง พออีกแล้วครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ นี่แหละครับอืม นี่แหละครับพี่น้องโอ้เห็ดไข่ครับดอกใหญ่พร้อมนะครับ ดอกใหญ่ขาใหญ่
นั่น นั่นดอกหนึ่งไปท้ายเอา
อ่าใส่ครับใส่
กันนี่
ใส่ใส่
ท้าย
ครับอ๋อนี่อันนี้เห็ดไข่มื้อนี้ก็เอาไปเห็ดเชื่อหรือแกงก็ได้ครับเอ้ยบ่แม่นแกงป่นครับ อ่าขุดเอาเลยครับเพราะว่าเห็ดมื้อนี้มันขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม มันขึ้นเป็นหมู่ อ่า ช่วงนี้ก็ เป็นเดือนมิถุนายนนะครับเนาะมันก็กำลังขึ้นนะครับพี่น้อง มัน นี่แหละครับฝน ถ้าเป็นเห็ดรุ่นแรกๆนะครับดอกมันสีใหญ่ นะครับเราก็หาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าบ่ผิดหวังกันแน่นอนนะครับสำหรับการหาเห็ดนะครับป่าสารคาม นะครับมันก็ อุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้อง ป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ถ้าเห็ดขึ้นก็แสดงว่า จุลินทรีย์ในดินในดินนี่ดีนะครับดินมันบ่มีสารเคมีนะครับ พวกนี้ ถ้าเกิดว่าบ่มีเห็ดเลยนี่ก็แสดงว่าดินนี่ มันเป็นพิษนะครับ ดินเป็นพิษ เพราะว่าพวกนี้ มันมันมันสู้เชื้อราอย่างอื่นบ่ได้ครับ ครับ แต่ว่าเฮาก็อยากเห็นเห็ดอย่างอื่นนะครับนอกจากเห็ดไข่แล้ว นะครับ อยากเห็นเห็ดละโงกเห็ด ครับ แต่ว่าหาไปเรื่อยๆแหล้วครับพี่น้อง อ่ะนี่แหละครับ นี่ดอกเห็ดไข่เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับเห็ดไข่เนาะ ดอกมันยังหน่อยครับ พอดอกหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ครับมันขึ้นเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นฝูงอยู่นี่ครับ เนาะ มันก็พยายามเปิดเบิ่งครับแต่ว่า เราจะไปเคลียร์จน จนเชื้อมันเดินบ่ได้นะครับ ก็เอาไว้เพื่อผู้อื่นนำก็เอาไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเฮา นะครับ มันก็จะเกิดเรื่อยๆของมันแหละครับ ถ้าหม่องใดอุดมสมบูรณ์นะครับมันก็จะขึ้น ขึ้นอยู่ตลอดครับ นี่ครับนี่นี่นี่ อ๋อนี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่เนาะครับเนาะนี่ แต่ว่าเห็ด ตัวนี้มัน น่าสิ เสียแล้ว นะครับเห็ดไข่เนาะ อ่ะบ่เป็นหยังครับ เลาะๆนี่แหละครับ ขึ้นแถวๆนี้เนาะครับพี่น้อง ครับเฮากะ หามาได้สักพักหนึ่งแล้วครับพี่น้องก็ ก็ก็พอได้เนาะครับเนาะ จังหวัดมหาสารคามนี่ก็ เป็นเขตที่ว่าอุดมสมบูรณ์อยู่หรอกครับ ครับเฮาก็ หาไปเรื่อยๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็น พอสมควรนะครับเพราะว่าผมก็ว่าอยาก เฮ็ดคลิปที่มันยาวนะครับพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งไปนำแล้วก็ นั่นไปนำครับห้าเทียเฮาคิดฮอดบ้านนะครับ อ่า ลูกอีสาน Channel เนี่ยก็สิพยายาม สื่อออกมานะครับ สื่อออกมา อ่าถึงชีวิตของลูกอีสานนะครับในการหาเห็ดเก็บเห็ด นะครับก็ได้ความรู้ในเรื่องของ เห็ดไปพร้อมนะครับ อ่า เห็ดมันเดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายชนิดนะครับเนาะแต่ว่าคันสิกินเห็ดกินหยังเฮาก็ควรระมัดระวัง นะครับ อ่าบ่แม่นเฮาสิไปกิน ซุ่มสี่ซุ่มห้านะครับซุ่มหกซุ่มเจ็ดซุ่มแปดซุ่มเก้านะครับ เฮาก็พยายาม เบิ่งเอาละกันครับ พยายามเบิ่งแล้วก็ มีวิธี อันใดที่เฮาสามารถ บ่งบอกถึงลักษณะว่าเห็ดกินได้หรือเห็ดกินบ่ได้ นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวสิสรุปออกมาให้เห็นว่า อ่าเฮาได้หลายปานใดนะครับในการเก็บเห็ดในครั้งนี้นะครับอยู่จังหวัดมหาสารคาม นะครับถิ่นอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ